ขโมยรถด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ที่ได้ยินมาก็คือ ห้ามขโมยรถฝั่งตรงข้ามนะ
ใช่
เห็นไหม
เอาง่ายๆลองถามโกดูดิพี่ว่าโกมันก็รู้ จริง ถามไอ้โกดูโกมันก็รู้เรื่องขโมยรถอ่ะ
ต้องรอพวกทีซีอธิบาย
ระวังกันหน่อยก็ดีนะเว้ยเพื่อน เล่นกันนะมั้ง
คือรถเนี่ยพอมันเบิกอิสระใช่ไหมพอสมมติเป็นรถตอสเนี่ย
เวลายังเหลือเยอะนะเว้ยกลัวแม่งมาตันว่ะ
เฉยๆใช่ไหมแล้วพอตอสไปเบิกใหม่รถคันนั้นมันจะหายเลย ใช่
ก็คือเขาเลยห้ามขโมยถูกไหมครับ
ในกฎนะที่พี่เห็นมันไม่มีนะ
นั่นแหละพี่เพราะว่าบอกว่ากฎไม่มีไงเพราะมันเลยจะโดนเหมือน
แต่คนเล่นมันรู้
เขาก็เลยไม่ขโมย
ทาวโดนอะไรใครโดนหรอ
ไม่ในกรณีที่แบบห้ามขโมย
ผมก็ไม่แน่ใจ
ผมเพราะว่าผมที่ผมรู้มาที่ผมได้ยินมาจากแกนะพี่ก็คือห้ามขโมยรถอันเนี้ยผมก็ได้ยินมาเหมือนกัน แต่ในกฎมันไม่มีก็งงนะ
เราอย่างนี้ดีกว่าถ้ามีผู้เล่นไหนอ่ะที่โดนขโมยตอนนี้นะให้เราแจ้งเรื่องมาแล้วก็ยื่นหลักฐานมาในส่วนนี้ที่จะเอาไปให้ทางทีมงานสตาร์แล้วก็พวกพี่ก็จะร่วมกัน ประชุมพิจารณาตัดสิน
ได้ครับได้
ครับคือจริงๆอ่ะกฎอ่ะมันไม่ได้เขียนไว้จริงใช่ครับเพราะว่ากฎอ่ะมันออกมาก่อนที่พวกผมจะได้ซ้อมหรือจับคู่กันเพราะหลังที่ผมจับคู่กันแล้วอ่ะมันมีช่วงที่ทางทีมงานเขาเป็นคนบอกเองว่าห้ามขโมยรถฝั่งตรงข้ามแต่เขาไม่ได้เพิ่มกฎนั้นลงไป ในบอร์ดนะครับ
สุดท้ายถ้าเขาเป็นการหารือประชุมกันแล้วอ่ะเรียบร้อยนะตอนนั้นถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะสุดท้ายอ่ะยังไงอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีการประเมินแล้วก็
มันมีเคสนี้เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับมันโดน
งั้นเราเตรียมหลักฐานเก็บเอาไว้ด้วยแล้วก็เดี๋ยว
เราเตรียมแล้วเราก็
เดี๋ยวเราลองหาดูเพิ่มก็ได้ครับ
ไม่เลยเราไปแอบ
ครับ
ผมยื่นไปเลยแล้วเราไปแอบแทน ไม่ต้องไปเหมือนกัน
เรายืนอยู่นี่ไม่ได้นะพี่
อย่าเลย
มีปัญหากันเนี่ยลุง
เข้าใจแล้วเต็มที่น้อง
ต้องรอคุยกับทีมงานออสตาเท่านั้นเลย
ได้ครับฝากพี่โนจัดการ
คุยแล้วคุยให้แล้ว
แต่เมื่อกี้คุยแล้วทางทีมงานเขาบอกว่าไม่มีกฎ
คนขโมยได้ปกติ
ก็เอางี้เดี๋ยวเราดำเนินการแข่งขันก่อนดีกว่าเดี๋ยวจบตรงนี้เดี๋ยวยังไงพี่หารือแล้วจะรีบจัดการให้เลย
ได้ครับได้ครับ
เคลียร์ครับ
เขาไม่มาอยู่แล้วอะครับ
ต้องทำอะไรต่อเนี่ยหรือรอ
ไปนั่งชิวอ่ะ
ครับผมลุง
มันไปเล่นเคาน์เตอร์นะไม่แล้วคนที่มันมีหลักฐานมีกันหรือเปล่าที่มึงคุยกัน
พี่เกตมีพี่เต็มเลย
กูมันต้องลง stream ว่ะแต่กูไม่ชัวร์แต่กูเห็นจริงๆนะเว้ยใครที่กูไปช่วยวะไอคนนั้นอะชื่ออะไรวะ หัวน้ำตาลอะชื่อตอนปะ
ตอ
กูพูดอยู่อะตอนนั้นอะ
ใช่แต่ต้องไปย้อนดูอะ
เราจะยังไงกันต่อ
อยู่ว่า
ผมบอกเลยนะ เอาจริงทีมงานมันคงลบแค่หนึ่งแต้มต่อหนึ่งเคสอะเชื่อดิ
ไม่พี่ไอ้ตรงไฟโรงงานน้ำมันอะพี่นอกจากพี่เกตมีใครมีอีกไหมพี่หลักฐานหลักฐานตรงนั้นอะพี่
ยิ่งมีกฎด้วย ให้แค่ลบหนึ่ง
คือกูก็อยู่ตรงที่พี่เกตล่วงนะแต่กูต้องไปย้อนดูกูไม่ได้สังเกตว่ามันขึ้นรถหรือเปล่าแต่ต้องไปย้อนดูอ่ะ
ผมไม่มีพี่แต่ก่อนมันขับออก
ว่าแบบขับออก
ใช่ มันบอกว่ารถคันนี้แม่งเกะกะว่ะแล้วอยู่ๆมันก็ไปขึ้นแล้วก็มีเพื่อนเราคนหนึ่งอ่ะพี่ที่ตะโกนอยู่ว่าขึ้นรถได้ไง
เอา เอางี้ก็ได้ไหนไหนมันไอเอางี้ก็ได้ถ้ามันไม่ได้เฮียแล้วอ่ะมันเราก็ไปหาตัวหลุดอุ้มเรื่อยๆอุ้มเรื่อยๆเล่นแม่งอย่างนั้นไปก็ว่าเราเล่นทำเต็มที่ก็ได้แล้วจริงๆอ่ะ รอไปก็ไม่ได้เฮียอะไร
นี่ตอนนี้รอทีมงานเขาคุยกันใช่ไหมครับ
เดี๋ยวรอจบไง
เอาจริงทีมงานมันคงลบแค่หนึ่งแต้มต่อหนึ่งเคส
เรารวมหน้าสภา
ยิ่งไม่มีกฎด้วยมันให้แค่ลบหนึ่ง
หมดเลยนะ
เออ
มีใครออก
แล้วมีหายไปเนี่ยในวอลมีหาย
เหมือนจะหายนะเหมือนหาย
ทำไมมันน้อยๆอ่ะ
เยอะ
มันฆ่ากันมันฆ่ากันมันฆ่ากัน
เข้าวอพี่
มีกลิ่นว่าเดี๋ยวแม่งรู้มาก
ผมป่ารู้บอกพวกนี้มันจมูกมันดี
เราก็เล่นเล่นของเราไปก็ได้เดี๋ยวถ้าไปหาตัวหลุดอุ้มอุ้มอุ้มแล้วก็วนอุ้มลากอุ้มลากแม่งอย่างนั้นแหละ
หาพี่พูดหาตัวหลุดอ่ะมันไม่มาหลุดให้พี่แล้ว
ก็เรา
ไอเนี่ยมัน
เพื่อนมือสองคนเพื่อนมือสองคนสามคนเลย
ตัวหนึ่งอะ
มารวมกันอยู่นี่ก็ได้พี่เห็นไอ้ตรงสภาป่ะที่มันมีเหมือนเป็นบ้านอ่ะมารวมกันตรงนี้ก็ได้ ตรงนั้นเขาเอาไว้ติดต่อพี่จะได้ไม่ต้องนี้เขา
ไอตัวหน้าสะพานให้กระทืบมันเลยปะ
ฮัลโหลหัวดำ
คนนั้นสภากระทืบมัน
หัวดำเมอร์อยู่คนนึงอ่ะ
พี่ผมว่าอย่าขึ้นไปบนนั้นเลยเดี๋ยวเขาไอเรื่องบ้านอะไรมาอีกอ่ะมันห้ามไม่ใช่เหรอ
เมอร์อยู่คนนึงอ่ะ
เราอย่าไปอยู่เขตบ้านเลยพี่ต๊อด
ลงแลนน้ำเงินที่เดิมไม่ได้นะ
เราลงจากบ้านนะพี่เดี๋ยวโดน
ลงจากบ้านก็ได้พี่ต๊อดเดี๋ยวมันนับกดเขตบ้านมาไม่รู้ว่ามันเขาห้ามเข้าหรือ
เขาบอกว่าห้ามใช้บ้านในการเล่นเล่นไอ้นี่เราก็ไม่เราออกมาไป
เดินเลซ้ายได้ป่ะพี่เกต
มา
เดี๋ยวไฟดีกว่าครับยาด้วยปะไปครับยาครับนู่น
คือไม่เอาใช่ไหม
ผมใช่ว่าวอ
ไปไหนนะพี่ต๊อดไอพี่ต๊อด
ไปรวมไอ้ที่ครับไงครับสเลไซอ่ะเผื่อใครยังไม่ได้ครับยากันอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยปะ คนที่ยังไม่ครับยาก็มี
ถ้ามันกระจายกันเท่ากับมันก็ไม่มีกลุ่มใหญ่หรอกมันกระจายหาปืนกระจายหาไม้ไม้ไปกับปืนอ่ะไปเอาแม่งเลย
ถ้าให้รู้สึกนะมันก็กวนตีนเหมือนกันเดี๋ยวมันก็มาตอนที่เราเนี่ยแหละเดี๋ยวมันก็บ้าๆบอๆมาเดี๋ยวคอยดู
เดี๋ยวมันมาไม่ใช่ว่ามันเห็นเรามาสภาเหรอ มันเลยจะมา
ถ้าสมมติมันจะมาไฟเราหนีปะ แล้วหลอกมันใช่ไหมพี่
แล้วก็ลั่นแม่งเลย ถ้ามันอยากมาจริง
มี39นะ
ตอนแรกก็ว่าแต่คู่หยุดโลก ตอนนี้เป็นคู่หยุดเล่นแสะแล้ว เอาไปหนึ่งชุด
เลยทราย
มันอยู่นะคันนึงมันอยู่
รอดูลั่นกันไอ้เหี้ยนี่แม่งโอ้
ไปเจอมันคันนึงเจอมันคันนึงเอาปะเนี่ยอยู่ตรงเหมือง
นี่แบบเอาแม่งหมดเลย
เอามันเลย
นี่มันก็นี่ไอ้ตรงที่เหมืองที่โมเหมืองเรา
เอามันเลยเล่นไปเลยเอามันเลยลากแม่งเลย
แตงหนึ่งกำลัง บ้านกำลังออกไปทางไอ้ถนนดินแดงไอ้ ไปทางไอ้นั่นน่ะบ้านกากินบ้านนากาบ้านนากาบ้านนากากำลัง
โอเคพี่
บ้านนากา
ข้างหลังมา
ดีเอาตังค์เอายาก่อน
แตก
อีกหนึ่งหลังงั้นร้านฟินเวอร์
มูซีนมา
สวย
ล่วงแล้วหลังร้านฟินเวอร์มาหน่อยตรงที่โต๊ะครับ
ไปพี่เกตกำลังไป
ล่วงแล้ว
ตอนแรกก็ว่าแต่คู่หยุดโลกตอนนี้เป็นคู่หยุดเล่นแสะแล้วเอาไปหนึ่งชุด
มาดิเราหลังร้านอะมา
อันนี้จะ
นี่ไงเลยกลับมา มากินยามันยังไม่
ไอ้เหี้ยขยะแก๊งมึงหนีไปไหนวะไอ้เหี้ย
เมืองแตกเมืองแตกเมืองแตก
ไอ้เหี้ยเขา
ลงน้ำดิสัตว์มึงลงน้ำดิ
เขาบอกว่าไงรู้ป่ะเขาบอกว่าคู่หยุดโลกไม่ใช่แต่เป็นคู่หยุดเล่นไอ้สัตว์ เหี้ย
ตัวนึงนะมันมาอีกตัวนึงมันมามัน
ไฟทางรถไฟทางรถไฟ
อันนี้ได้มาคอมมาด่ามา อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มแม่งเลยเหี้ยมา
ปืนชนอยู่
สุดท้ายมันก็ไม่ตอมอหนีอยู่แล้วอ่ะมันต้องอยู่ในเมืองอ่ะมันก็เอาหาแม่งอ่ะในแมปมีแค่นี้ พลิกแผ่นดินหาแม่งเลยถ้ามันจะหลบก็นั่นแหละให้มันหลบไป เล่นง่ายด้วยถ้ามันหลบอ่ะเราก็ไปเฝ้ากาลาดอ่ะ ถ้าเกมตรงไหนก็ไปเฝ้ากาลาดอยู่แบบนั้นอ่ะ
สิ่งที่ระวังตอนนี้คือเราเข้าคุกแล้วเราโดนไฟแบบ